สวัสดี เราเป็น NPC
Uh-oh.
วันนี้เราจะ มารีวิวน้ำหอม
<laughs> อย่างวะ โอเค ทุกคนกระดิ่งใหม่นะครับผม สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งจะเป็นนะครับผมวันนี้พบกันรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับซึ่งน้ำหอมที่ผมจะนำมารีวิวนี้เป็นน้ำหอมของแบรนด์ Souvenirs Parfum นั่นเองทุกคนซึ่ง Souvenirs Parfum เนี่ยก็อยู่กับเรามาช้านานแล้วนะครับผมเป็นน้ำหอมที่ ผมรีวิวในทุกกลิ่นที่เขามีดังนั้น ถ้าคุณมีคำถาม เกี่ยวกับน้ำหอมของ Souvenirs Parfum เนี่ยคุณสามารถย้อนกลับไปดูได้ แล้วก็สามารถถามผมได้นะครับว่ากลิ่นเป็นประมาณไหน ซึ่งผมจะต้องบอกก่อนว่าบางกลิ่นที่เขาออกมานานแล้วอ่ะเขาอาจจะ launch ออกไปแล้วก็คือแบบ ไม่มีแล้วอ่ะ แต่ว่ามีกลิ่นใหม่ๆมาแทนที่
Uh-oh.
หรือเป็นกลิ่นเดิมที่เขามีการพัฒนาสูตรแล้วนะครับ ซึ่ง 4 กลิ่นใหม่ประจำเดือนตุลาคมนี้เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังกันว่าแต่ละกลิ่นเป็นกลิ่นประมาณไหน และผมก็จะมีสิ่งนี้ครับปึ้ง โพยนะครับ เพราะว่ามือถือสีแดงๆมันพังแล้วมันตายในหน้าที่เลยทุกคนดังนั้น เราจะมาเริ่มกันที่กลิ่นแรกที่ผมจะรีวิวกันเลยครับ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Souvenirs Parfum ลิ้นจี่ Rhubarb and Rose Parfum ครับปิ้งทุกคน ถ้าคุณฟังชื่อน้ำหอมสิ่งเนี้ยน้ำหอมตัวเนี้ย คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเขาเคยทำกลิ่นที่มีความเป็นลิ้นจี่มาแล้วใช่ไหมถูกต้องทุกคนเขาเคยทำกลิ่นที่ชื่อว่าลิ้นจี่ Rose and Musk Exclusive มาแล้วนะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับปึ้งอันนี้เป็นตัวแรกๆที่ผมได้จากเขามาเลยนะครับ โอเค มันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังครับ เรามารับรู้กันก่อนครับว่าลิ้นจี่ Rhubarb and Rose Parfum ตัวนี้ packaging สีชมพูสวยๆเนี่ยเป็นอย่างไรครับ เขาจะมีกลิ่นของลิ้นจี่เบอร์กามอต rhubarb nutmeg green rose petalier cedarwood frankincense vetiver vanilla แล้วก็ cashmeran ทุกคน ซึ่งเดี๋ยวราคาจะแปะให้ราคาน้ำหอมตัวนี้จะเป็นราคามาตรฐานปกติของ Souvenirs Parfum นะครับผม inspiration มาจาก PDM นะครับผม Delina EDP เนี่ยทุกคนคุณจะต้องรู้จักน้ำหอมที่เป็นแบบน้ำหอมแบบ Delina อะไรใช่ไหมซึ่งเป็นน้ำหอมที่มีความโด่งดังแล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำหอมที่ฉีดไปแล้วจะมีความรู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงที่มีความสวยเป็นน้ำหอมของผู้หญิงสวยนั่นเองทุกคนโอเค ส่วน Souvenirs Parfum ตัวนี้จะเป็นผู้หญิงที่สวยจริงไหมลองครับ1 2 3ที่หลังมือครับ เป็นอย่างไรนะ ทุกคน คือน้ำหอมตัวนี้นะ ผมว่ามันแบบมันดมแล้วมันสวยทุกคนมันดมแล้วมันจะมีความรู้สึกแบบ เข้าใจป่ะ <laughs> ดมแล้วจะมีความรู้สึกเป็นผู้หญิงสวยขึ้นมาทันทีซึ่งถูกต้องทุกคน มันเป็นกลิ่นที่เปิดมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็น fruity fruity แบบลิ้นจี่ครับ ถ้าคุณชอบกลิ่นลิ้นจี่ ถ้าคุณชอบรักลิ้นจี่อ่ะคุณจะรู้สึกว่าเออนี่เป็นทางของคุณเลย เพราะเป็นกลิ่นน้ำหอมที่บ่งบอกความเป็นลิ้นจี่มาทั้งลิ้นจี่ถึงความเป็นเนื้อลิ้นจี่ถึงความเป็น น้ำลิ้นจี่เลยทุกคนเป็นทุกภาคส่วนของความเป็นลิ้นจี่แล้วก็มีความแบบ แอบมีกลิ่นเปลือกลิ้นจี่เล็กน้อยด้วย ซึ่งในโน้ตมันอาจจะมีความเป็นไม้ใช่ไหมเราก็อนุมานไปเลยว่าเฮ้ยไม่กลิ่นของเปลือกลิ้นจี่ไม้ลิ้นจี่ซึ่งมันก็เป็นไปได้ทุกคน แล้วพออยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆนะครับคนแป๊บหนึ่งอ่ะ นอกจากกลิ่นของความเป็นลิ้นจี่นะเขาจะเริ่มตีโชยกลิ่นของความเป็นดอกกุหลาบให้เราได้กลิ่น เป็นดอกกุหลาบที่มีความสด เป็นดอกกุหลาบที่มีความใหม่ เป็นดอกกุหลาบที่เหมือนกับแบบตัดช่อมาเลยอ่ะ และมีสิ่งหนึ่งทุกคน ซึ่งผมไม่เคยได้กลิ่นแบบตัวจริง มันไม่เคยไปเด็ดดมนะ แต่ในน้ำหอมหลาย ๆ ตัวที่ผมชอบ เช่นแบบ Marc Jacobs Perfect เงี้ยเขาก็ใส่ DNA ของความเป็น rhubarb เข้าไป ซึ่ง rhubarb เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็น vegetable เป็นผักชนิดหนึ่งอ่ะทุกคน ซึ่งอีความเป็นผักอ่ะเราก็ต้องเดาได้เลยว่ามันจะมีความ green green นิดนึงใช่ไหมซึ่งน้ำหอมตัวนี้มีความ green และมีความฉ่ำอยู่ในกลิ่นครับ ดังนั้นเปิดตัวมาด้วยกลิ่นที่มีความ หวานหวานฉ่ำๆมีความเป็นลิ้นจี่แล้วก็มีความเป็นดอกไม้อยู่ในตัวครับ ซึ่งแบบ ผมว่าเขาทำได้ดีมากๆ มีความหอมมีความละมุนมากครับ และพอหลังจากนั้นนะครับ ทุกคนหลังจากที่โน้ตมันได้จบสิ้นแล้วสำหรับ top note ไปแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่าน้ำหอมตัวนี้ เขาจะเริ่มกลายเป็นกลิ่นที่มีความเป็นมัชมัชเพิ่มขึ้น มันจะมีความติดความหวานหวานหอมๆของวานิลา และยังคงมี DNA ของกุหลาบและลิ้นจี่ให้ได้กลิ่นตลอด และถึงผมจะบอกว่าเฮ้ยมันมีความแบบคงทนแบบเดิมมาตลอดอะถามว่ามีความเปลี่ยนแปลงของกลิ่นไหม มันมีความเปลี่ยนแปลงทุกคน คือมันจะมีความเป็นมัสมัสมากขึ้น มันจะมีความเป็นแบบวานิลามากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ยังคงมี DNA ของตัวเขาอยู่ทำให้น้ำหอมตัวนี้ทุกคน ถ้าคุณชอบกลิ่นเริ่มของมัน คุณก็จะรักน้ำหอมตัวนี้ตั้งแต่ต้นจนจบครับ เพราะว่ามันยังจะมีกลิ่น DNA ตอนแรก แต่อาจจะมีความนัวขึ้นละมุนขึ้น มาผสมกับกลิ่นมัส มีความติดไม้เล็ก ๆ และมีความเป็นวานิลาครับ นี่คือโดยรวมหอมตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ผมว่าน้ำหอมตัวนี้เหมาะกับผู้หญิง เป็นน้ำหอมที่มีความรู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงอ่ะ เป็นน้ำหอมผู้หญิงที่มีความละมุน เป็นน้ำหอมผู้หญิงที่มีความสวยงาม เป็นผู้หญิงที่มีความน่ารัก มีความสูงสัก แต่ก็มีมิติอยู่ในตัวครับ ด้วยความที่กลิ่นมันอ่ะไม่ได้ออกไปเชิงใดเชิงหนึ่งเลย มันไม่ได้fruity จ๋าขนาดว่าเป็นลิ้นจี่ตลอดเวลา มันยังคงมีความเป็นแบบว่า มีความเป็นดอกไม้อยู่ในตัว มันก็เลยทำให้น้ำหอมตัวนี้มีทั้งความแบบหวานซ่อนเปรี้ยวเซ็กซี่ปนน่ารักอยู่ในกลิ่น ผู้หญิงที่มีมิติน่าจะชอบน้ำหอมตัวนี้ ใช้ไปเดินเล่นได้ ใช้ไปเที่ยวได้ ใช้ไปทำงานได้ ใช้ไปออกเดทได้ดีมาก และใช้ไปเที่ยวกลางคืนได้ทุกคน แต่ผมจะบอกว่าความแตกต่างระหว่าง Souvenirs Parfum ลิ้นจี่ Rhubarb and Rose Parfum กับตัวเดิมของเขาที่ชื่อว่าลิ้นจี่ Rose and Musk Exclusive เนี่ย ความแตกต่างก็คือ1สติกเกอร์ไม่เหมือนกันมึงอีควายบอกทำไม เห็นแล้วนะ <laughs> บอกทำไมวะ แต่ก็คือแบบ คุณรู้ไหมว่าความแตกต่างก็คือ ตัวเดิมของเขาอะครับ มันจะเป็นลิ้นจี่ Rose and Musk Exclusive ที่แบบ เนี่ย ถามว่าหอมไหมหอมนะมีความชัดเจนของลิ้นจี่มากกว่าตัวใหม่มันมีความพุ่งชนของกลิ่นมากกว่าตัวใหม่แต่ บางทีทุกคนไอ้กลิ่นที่มีความพุ่งชนเบอร์เนี้ยมันขาดความนัวไปครับอันเนี้ยตัวใหม่ที่เขาทำมาทำให้เกิดความนัวในกลิ่นเพิ่มมากขึ้นตัวนี้จะเป็นกลิ่นที่มีความแบบลิ้นจี่มีความเป็นกุหลาบมีความปึ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เขาจะขาดความละมุนไปตัวใหม่ที่ทำออกมาจะมีความละมุนมากกว่าแต่ความติดทนมีความใกล้เคียงกันนะครับ คือกลิ่นตัวนี้เหมือนจะหนักกว่าใช่ไหมแต่ ความติดทนบนผิว2ตัวนี้ความใกล้เคียงกันการกระจายตัวพอๆกันครับเพียงแต่ว่าตัวแรกตัวเดิมมันจะมีความพุ่งมากกว่ามันก็เลยทำให้หอมที่มีความพุ่งแบบนี้ผมว่ามันดูอาจจะดูราคาไม่แพงเท่าตัวใหม่ตัวใหม่มันจะมีความละมุนมากกว่ามันจะเหมือนน้ำหอมที่มีราคาสูงมากกว่าดังนั้นถ้าคุณหวังผลความหรูหราดูดีดูแพงแล้วก็ติดทนด้วยละมุนด้วยไม่บาดจมูกครับผมว่าคุณเลือกตัวใหม่ไปเลยแล้วก็การติดทนผมพูดไปแล้วว่ามันทนมากระดับ 8-12 ชั่วโมงถ้าคุณเบิ้ลสเปรย์หน่อยนะครับผมอยู่ติดตัวตั้งแต่เช้าจรดเย็นได้เลยตัวนี้สำหรับ Souvenirs Parfum ลิ้นจี่ Rhubarb and Rose Parfum ครับตัวนี้อยากให้ลองสำหรับผู้หญิงที่มีความ สวยครับทุกคนโอเคกลิ่นต่อไปนะครับผมที่เขาเกือบตกนะครับ <laughs> กลิ่นต่อไปนะครับผมที่เขาลงไปใน Instagram มีชื่อว่า Souvenirs Parfum Almond Fleur นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาแล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ชมกันครับนี่คือ packaging ของ Souvenirs Parfum ที่ชื่อว่า Almond Fleur Parfum นะครับเขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่มีความดูดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับกลิ่นนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับรู้โน้ตกันก่อนครับมีกลิ่นของ Almond Ambrette Iris Vanilla Tuberose กลิ่น musk tonka bean นะครับราคาปกติทั่วไปเขาเลยนะครับและ inspiration มาจาก Kilian Rolling in Love ครับจะเป็นอย่างไรสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Souvenirs Parfum Almond Fleur Parfum ครับ1 2 3ตรงนี้แล้วกันเนาะ ซิง ทุกคน โอ้ คือน้ำหอมตัวนี้นะ เป็นน้ำหอมที่มีความรู้สึกถึงความเป็นแอลมอนด์แบบชัดเจนมากถ้าคุณอยากได้น้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งที่มีความเป็นถั่วๆได้กลิ่นน้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งที่มีความเป็นแอลมอนด์อ่ะตัวนี้จะตอบโจทย์มากทุกคนเป็นกลิ่นแอลมอนด์ที่มีความนุ่มเป็นกลิ่นแอลมอนด์ที่มีความละมุนเป็นกลิ่นแอลมอนด์ที่มีความหรูหราอยู่ในตัวนะครับผมรู้สึกว่าน้ำหอมเซตนี้ของ Souvenirs Parfum เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำกลิ่นมาในเชิงที่แบบว่ามีความละมุนตุ้นอ่ะมีความไม่ได้แสบจมูกจนเกินไปไม่ได้มีความพุ่งชนจนเราตกใจแต่กระจายตัวได้ดีอันนี้คือความพิเศษของน้ำหอมนะครับผมซึ่งดูจากโน้ตแล้วทุกคน เขามีความเป็นแอลมอนด์ชัดเจนมีความเป็นไอริสและก็วานิลานะครับผมสิ่งที่น่าสนใจสำหรับหอมตัวนี้ก็คือตอนแรกเขาเปิดมาเนี่ย มันเป็นกลิ่นแอลมอนด์ครับเป็นกลิ่นแอลมอนด์ที่มีความละมุนเป็นกลิ่นแอลมอนด์ที่มีความแบบน่ากินเป็นกลิ่นแอลมอนด์ที่ดมแล้วรู้สึกอร่อยอ่ะและมีกลิ่นของความเป็นวานิลาให้ได้กลิ่นจางๆตั้งแต่แรกครับแต่พอมันอยู่บนร่างกายของเราไปสักระยะหนึ่งเนาะพอมันเริ่ม die down เขาจะเริ่มโชว์กลิ่นของความเป็นไอริสทุกคนซึ่งกลิ่นไอริสเนี่ยเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกถึงความดูแพงดูดีดูภูมิฐานและกลิ่นไอริสเนี่ยผมว่า ผู้ชายก็สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ครับ เป็นน้ำหอมที่มีความยูนิเซ็กสูงมาก ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ได้นะครับผม และหลังจากที่มันผ่านกลิ่นต่างๆนานาที่ว่ามากลิ่นแอลมอนด์กลิ่นไอริสกลิ่นวานิลาแล้ว เขาก็ยังคงมีกลิ่นของความเป็น tuberose ให้เราได้กลิ่นอยู่นะครับผม เป็นกลิ่นของซ่อนกลิ่น เป็นกลิ่นของดอกไม้ขาว ซึ่งไอ้กลิ่นของซ่อนกลิ่นของดอกไม้ขาวของน้ำหอมตัวนี้มันทำให้ทุกอย่างมีความกลมกลึง มันทำให้ทุกอย่างมีความนวลละออมากขึ้นครับทำให้น้ำหอมตัวนี้เป็นกลิ่นน้ำหอมที่แบบว่าสามารถใช้ไปทำงานได้ครับ คือน้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่มีความ multifunction และมีความเรียบหรูดูแพงนะครับผม เปรียบไปนะครับทุกคน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงสวยที่มีความเซ็กซี่คุณอาจจะไปที่ลิ้นจี่ Rhubarb and Rose ได้ เพราะว่ากลิ่นนี้มันมีความเป็นผู้หญิงสูงมาก แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย แต่เป็นผู้ชายที่มีอารมณ์แบบนี้ เป็นผู้ชายที่มีความเรียบหรูดูแพง มีความสุภาพ มีความอัธยาศัยดี มีความน่าคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย น้ำหอมตัวนี้จะตอบโจทย์มาก และทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็สามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ ถ้าคุณสังเกตว่าผมแบบจับจมูกบ่อยๆ ก็คือแบบ ไม่รู้รู้สึกว่าภูมิแพ้กำเริบนะครับผม ซึ่งช่างมันนะครับ เราจะไม่ยอมเสียการรีวิวนี่ เพราะว่าจริงๆเมื่อวานผมอัดรีวิวนี้ไปแล้ว แต่ว่า เอาตรงนะ เมื่อวานนี้แสงไม่ดีก็เลยแบบว่าเออช่างมันเถอะนะครับผมวันนี้ก็เลยมารีวิวใหม่นะครับผมถ้าคุณอยากได้กลิ่นที่มีความแอลมอนด์มีความเป็นไอริสแล้วก็มีความวานิลามาเจือ พร้อมกับมีกลิ่นของความเป็นแบบ ดอกไม้ขาวมาด้วย ตัวนี้จะตอบโจทย์มากใช้ไปเที่ยวไปเดินเล่นไปทำงานไปออกกำลังกายได้ไหมมันก็ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าผมว่าอาจจะต้องเบาสเปรย์นิดนึงแล้วก็น้ำหอมตัวนี้มีความติดทนระดับ 8-10 ชั่วโมง โดยประมาณนะครับถ้าเบิ้ลสเปรย์ก็จะอยู่ได้นานหน่อย ซึ่งน้ำหอมตัวนี้ครับผมการกระจายตัวเป็นไอรอบตัวให้เราได้กลิ่นคนรอบตัวที่นั่งใกล้ๆเราจะต้องได้กลิ่นแล้วแน่นอน แล้วผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยถ้าคุณใช้ไปเดทนะครับไปเจอคนที่คุณชอบอ่ะเขาจะอยากดมคุณเพราะมันเป็นกลิ่นที่แบบมีเสน่ห์น่าซุกใสครับผมตัวต่อไปของ Souvenirs Parfum นะครับผมมีชื่อว่า Rhapsody นะครับผมเป็นน้ำหอมที่เมื่อวานนี้ผมว่าผมอ่านผิดแต่ว่าลบคลิปนั้นไปแล้ว แล้วหลังจากที่ลบคลิปนั้นก็ถามเจ้าของแบรนด์เลยว่าอันนี้มันชื่อว่าอะไร เพราะว่ามีความแบบกลัวอ่านผิดทุกคนเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเนาะนะครับสำหรับ Rhapsody ของ Souvenirs Parfum ตัวนี้นะครับผมเป็นอย่างไรให้ดู packaging ก่อนลืมไปยื่นไปแล้วก็ไม่ให้ดูนะครับติ้งมันมีความ clean ๆนะมันมีความขาวๆมันมีความแบบดูดีเหมือนกัน ตัวนี้นะครับผม Souvenirs Parfum แนะนำเลยเป็นตัวที่เขาแนะนำเลยนะครับโน้ตจะมี Coriander Juniper Berry Nutmeg Vanilla Amber Musk แล้วก็ Woody Note นะครับทุกคน ซึ่ง Inspiration มาจาก MFK Gentle Fluidity Girl นะครับผมจะเป็นอย่างไรสำหรับ Rhapsody นะครับผมเรามาลองกันที่หลังมือด้านขวาหมดเลยครับ1 3ซิง Rhapsody โอ้ทุกคน คืออย่างนี้นะทุกคน ถ้าคุณฟังจากโน้ตมันอะมันมีความเป็น coriander มันมีความเป็น nutmeg อย่างนี้ใช่ไหม แต่น้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมที่มีความนุ่มแล้วก็ปุกปุยมากทุกคน ถ้าคุณอยากได้น้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งอะที่ดมไปรู้สึกถึงความแบบนุ่มๆ มีความปุยๆ มีความรู้สึกใช้ไปแล้วมีความแบบเด็กลง มีความน่ารัก แล้วก็มีความแบบผ่อนคลายสบายอารมณ์อะ ผมว่าน้ำหอมตัวนี้ให้ความรู้สึกอย่างนั้นได้ทุกคน กลิ่นหลักๆที่ผมได้จากน้ำหอมตัวนี้เลยนะ ผมรู้สึกว่าความเป็น nutmeg ก็คือจันเทศใช่ไหมซึ่งมันออกไปในเชิงแบบ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันเป็นเชิงสมุนไพรหรือเปล่า หรือมีความเป็นสไปซี่แต่มันไม่ได้ให้ความรู้สึกความเผ็ดร้อน หรือไม่ได้ให้ความรู้สึกความเป็นสมุนไพรแบบนั้นครับทุกคน มันเป็นน้ำหอมที่มีความนุ่มเป็นน้ำหอมที่ความละมุนมากๆ เป็นความกลิ่นที่ออกไปในเชิงวานิลา แต่เป็นวานิลาที่อยู่ในไอศครีมครับทุกคน เป็นอีกตัวหนึ่งของ Souvenirs Parfum ที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นวานิลาที่อยู่ในไอศครีม แต่ตัวนี้จะมีความพิเศษอยู่ที่ว่าโปร่ง ไม่เลี่ยนแล้วก็มีความ smooth มากๆ ที่สำคัญนะครับน้ำหอมตัวนี้ มันให้ความรู้สึกถึงความเป็นดอกไม้ด้วย ดังนั้นนะครับผมความเป็น floral ตีคู่มากับความเป็นวานิลา และมีความแบบอบอวลละมุนละมุนอยู่ในกลิ่นนะ ทำให้กลิ่นนี้คุณฉีดไปคุณจะรู้สึกถึงความอารมณ์ดีมีความสุขรู้สึกสดใสอยู่ในกลิ่นนะครับผมอาจจะไม่ได้มีกลิ่นของความเป็น fruity ออกมาให้เรารู้สึกแบบว่ากระปรี้กระเปร่าเบอร์นั้นนะแต่ความเป็นวานิลาของเขาอ่ะ มันไม่ใช่วานิลาที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ อึดอัดเลยทุกคนบางทีน้ำหอมบางกลิ่นที่ใส่กลิ่นความเป็นวานิลาเข้ามา คุณจะนึกเลยว่าถ้าอากาศร้อนเกินไปคุณจะมึนหัวใช่ไหมแต่น้ำหอมตัวนี้ผมกล้าฟันธงนะครับว่า เป็นกลิ่นที่มีความนุ่มมากละมุนมากวานิลาที่สวยมากหอมมากปุกปุยมากอ่ะ คือผมใช้น้ำหอมตัวนี้ไปเที่ยวคือสัปดาห์ก่อนอ่ะผมไปเที่ยวที่สกลนครกับเพื่อน แล้วอากาศเป็นอากาศที่อากาศร้อนบ้านเรามันจะมีความร้อนแล้วก็เหมือนฝนจะตกมันเป็นอากาศที่มีความอบอ้าวใช่ปะช่วงเนี้ย แต่น้ำหอมตัวนี้สามารถทำให้ผมอยู่รอดปลอดภัยทั้งไปเที่ยวคาเฟ่ทั้งไปเดินเล่นกับเพื่อน ทั้งไปเดินตลาดซื้อของเพื่อที่จะมาทำเนื้อย่างกินกันทุกคน ซึ่งตอนเย็นอ่ะเราทำเนื้อย่างแล้วก็ทำแบบเขาเรียกอะไรอาหารทะเลทานกันอ่ะ ผมจะบอกว่าน้ำหอมตัวนี้สามารถติดตัวได้ตั้งแต่ตอนช่วงแบบบ่ายโมงถึง2 ทุ่ม3 ทุ่มอ่ะน้ำหอมตัวนี้ยังคงได้กลิ่นอยู่ และเป็นกลิ่นที่มีความดูดีมากทุกคน ซึ่งโน้ตท้ายๆของมันอ่ะ base เขาจะเป็นกลิ่นที่มีความวานิลา และมีความติดกลิ่นมัสมัสไม้ไม้ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านดูโน้ตก่อนนะว่ามันมีความมีมัสมีความไม้ไหมถูกต้องทุกคนมันมีความมัสมันมีความ woody อยู่ในกลิ่น ซึ่งน้ำหอมตัวนี้ให้ความรู้สึกอย่างนั้น อย่าลืมนะครับว่าน้ำหอมตัวนี้มันมีกลิ่นของความเป็น amber ยางไม้ด้วยซึ่ง ผมว่ายางไม้นี่แหละเป็นอีกตัวแปรสำคัญ ที่ทำให้ความเป็นวานิลา มันมีมิติในกลิ่น และมีความนุ่มมีความอบอวลแบบพอดิบพอดีและไม่ร้อนครับน้ำหอมตัวนี้มีความกระจายตัวที่พอดิบพอดีครับอาจจะไม่ใช่น้ำหอมที่มีความพุ่งไปอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยากจะได้น้ำหอม100 เมตร ตัวนี้อาจจะไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยากได้ไอรอบตัวสุดแขนได้กลิ่นคนเดินมาใกล้ได้กลิ่นเดินไปตลาดได้ เจอความร้อนได้โดนแดดได้ไปเที่ยวแบบ เล่นเดินเล่นอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมไปเที่ยวห้างกับเพื่อนไปดูหนังไปเดทกับแฟนได้ไปเรียนหนังสือและไปทำงานตัวนี้ตอบโจทย์แต่ว่าถ้าคุณจะใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ ไปเที่ยวกลางคืนอ่ะผมมีความรู้สึกว่ามันเบาเกินไปน้ำหอมตัวนี้เหมาะกับใครเป็นน้ำหอมที่ถึงกลิ่นจะมีความนุ่มๆมีความวานิลามีความมัดๆมีความไม้ๆทิ้งท้ายอ่ะ ผมว่าเขาออกไปในเชิงยูนิเซ็กครับผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้ทุกคนเป็นกลิ่นที่สามารถใช้ได้ทุกเพศและก็ทุกวัยจริงๆเด็กมัธยมต้นก็ใช้ได้คนวัยทำงานก็สามารถใช้ได้นะครับผมมีตัวนี้ที่ผมอยากให้ลองถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความแบบวานิลาน้ำนุ่มละมุนละมุนมีความเป็น amber มีความเป็นยางไม้อยู่ด้วยและตบท้ายด้วยกลิ่นไม้ตัวนี้ตอบโจทย์ 100% อยากให้คุณไปลองครับเป็นอีกตัวที่เขาเขียนว่าแนะนำและผมก็รู้สึกว่า แนะนำจริงๆนะครับเพราะว่าผมสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้อยู่รอดปลอดภัยในอากาศร้อนได้ดังนั้นอากาศบ้านเราคนหวานๆคนน่ารักแต่งตัวมินิมอลใส่เสื้อสีขาวใส่เสื้อลายแบบ การ์ตูนก็ยังได้อะตัวนี้ตอบโจทย์ครับโอเคมาถึงตัวสุดท้ายทุกคนปรบมือครับ Souvenirs Parfum Rosette Supreme Parfum ครับทุกคนปิ้งดูจาก packaging ผมว่ามีความสวยดีนะครับเป็นรูปดอกกุหลาบเนาะเรียงกันหลายๆชั้นนะครับซึ่งเขาอาจจะแอบบอกอะไรบางอย่างเพราะว่าสีของดอกกุหลาบเนี่ยมันไม่ใช่เชิงดอกกุหลาบอย่างเดียวมันเหมือนดอกกุหลาบแต่ว่ามันหลอกๆว่าเป็นน้ำมันสักอย่างเหมือนน้ำมันเบนซินแหละวะอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่น้ำมันเบนซินนะแต่ว่าสวยดีเอาเป็นว่าเราจะมองว่ามันเป็นกุหลาบก็ได้เป็นแบบ ผ้าน้ำก็ได้ช่างมันเถอะนะครับผมสำหรับโน้ตเป็นอย่างไรมีความเป็นเลมอนมีความเป็น rose มีความเป็น nutmeg saffron jasmine bergamot leather tonka bean แล้วก็กลิ่นมัสกลิ่นนี้นะครับผมใช้วัตถุดิบที่มีความแพงมากและกลิ่นนี้ออกมาแบบ limited edition ซึ่งความสำคัญก็คือน้ำหอมตัวนี้เป็นกลิ่นที่ทางแบรนด์เป็นคนคิดเองทุกคนซึ่งเวลาที่ Souvenirs Parfum น่ะเขาเป็นคนคิดกลิ่นเองผมรู้นะว่าหลายๆคนนะอาจจะไม่ค่อยสนใจน้ำหอมที่ทางแบรนด์เป็นคนคิดเองแต่ผมอยากให้คุณมองกลับกันว่าการที่ทางแบรนด์เป็นคนคิดกลิ่นเองนั่นก็คือน้ำหอมตัวนี้มีความโดดเด่นมันมีความเป็นแบบมีกลิ่นเดียวในโลกเอานี้กว่ามันเป็นน้ำหอมงาน handmade ทุกคนถ้าคุณชอบอะไรที่เป็นความ handmade มีชิ้นเดียวในโลกอันนี้คือสิ่งนั้นนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนคิดกลิ่นเองและจากประสบการณ์ทำน้ำหอมมาแบบ 2-3 ปีของมันซึ่งอันเนี้ยแค่หมายถึงว่าตอนที่เขามาทำขายนะผมว่าย้อนกลับไปก่อนนั้นเนี่ยเขาน่าจะทำเล่นๆเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ผมว่าน้ำหอมตัวนี้มีความน่าสนใจดังนั้นไอ้ที่บอกว่าทางแบรนด์เป็นคนทำเองอ่ะคุณอย่าตกใจผมอยากให้คุณลองเพราะว่าทุกกลิ่นที่ทางแบรนด์ทำผมว่าดีและก็กลิ่นนี้จะเป็นอย่างไรลองนะครับผมว่าเด็ดอ๋อราคาบอกก่อนว่าวัตถุดิบหายากและมีความ limited edition นะครับผมราคาก็จะสูงกว่าตัวอื่นก็คือ 10 ml 590 บาท 30 ml 1,690 และ 100 ml 4,190 บาทนะครับผมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาลองตอนนี้ครับ 1 2 3 ปิ้ง โอ้ทุกคน คือมันเป็นกลิ่นที่มีมิติมากๆตัวหนึ่งทุกคน ถ้าคุณฟังจากโน้ตเมื่อกี้มันจะมีความลื่นล้มทางโน้ตมากอ่ะมันคือมีความแบบจับบางอย่างที่มีความ spicy มาใส่กับกลิ่นของ rose และมีความเป็น citrus ของเลมอนเข้ามาด้วยมึงทำได้ยังไง คือมีความงงมาก มีความเป็น citrus ใช่ไหมมีความ spicy ใช่ไหมมีความเป็นดอกไม้ของ rose ใช่ไหมและมีความเป็นแบบกลิ่นหนังๆอะไรอย่างเงี้ยในน้ำหอมตัวนี้คือหลายๆอย่างมันมาชนกันได้ยังไง ไม่รู้แบบงงๆแต่น้ำหอมตัวนี้นะครับผม สิ่งที่คุณจะรู้สึกในตอนแรกก็คือปึ้งคุณดมมาตอนแรกอ่ะคุณจะได้รับกลิ่นที่มีความพุ่งชนคนแต่ก็มีความรู้สึกถึงความแบบเอ้ยมันดูมีมิติในกลิ่นนะครับผมไม่ได้แสบจมูกจนเกินไปนะครับเป็นกลิ่นที่เปิดมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นแบบ มันเป็น feel กลิ่นกุหลาบเป็นกลิ่นกุหลาบและมีความเป็นเลมอนและมีความเผ็ดอยู่ในกลิ่นด้วยซ้ำคือตอนแรกคุณดมไปอ่ะผมว่านะร้อยทั้งร้อยอ่ะคุณจะได้รับความรู้สึกถึงความเป็นน้ำหอมที่มีความ spicy มีความเผ็ดเผ็ดดังนั้นเปิดมาด้วยความเผ็ดความซ่าของกุหลาบและพอคุณดมให้ลึกสักนิดหนึ่งนะครับทุกคน เขาจะมีกลิ่นบางอย่างที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นเลมอนมีความเป็น citrus อยู่ในตัวด้วยซึ่งเป็นความงงเป็นความลื่นล้มของน้ำหอมมากซึ่งไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกับความแบบเฮ้ยฉันรู้สึกถึงความเผ็ดเผ็ดรู้สึกถึงความ spicy แต่ก็ฉันก็รู้ให้ความรู้สึกถึงความเป็นดอกไม้ดอกกุหลาบอยู่ด้วยและให้ความรู้สึกของความเป็น citrus ขึ้นมากลั้วในตอนแรกเลยคือทุกอย่างที่ผมพูดมามันไม่เกินจริงนะครับผมมันมาแบบพอดิบพอดีมาแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วก็ผสมกันปึ้งอย่างพอดีถ้าคุณฟังจากนู้นแล้วมีความ spicy ถามว่ามันจะเผ็ดไปเหยียบเป็นเชิงแบบเผ็ดเลยไหมถ้าคุณเคยดม Dior Fahrenheit ตัวนั้นน่ะ อันนั้นจะเป็นความรู้สึกถึงความเป็นกุหลาบเผ็ดๆไม่ไหม้และมีความน้ำมันเบนซินใช่ไหม ตัวนี้ก็มีความเผ็ดๆไม่ไหม้มีความรู้สึกถึงความแบบ คุกรุ่นมีความ spicy แต่ทั้งหมดทั้งมวลพออยู่ไปเรื่อยๆเขาจะเริ่มโชว์กลิ่นของความเป็น หนังทุกคน มันเป็นกลิ่นที่แบบว่าดมไปแล้วอ่ะจะรู้สึกถึงความหรูหราดูดีดูแพงดูมีมิติเป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่คนปกติทั่วไปการแต่งตัวสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับผมเป็นน้ำหอมที่คุณจะต้องแต่งตัวดีนิดนึงนะครับดังนั้นถ้าคุณจะไปงานสักงานหนึ่งที่ต้องการความหรูหราดูดีดูแพงงานแต่งงานที่ต้องการแสดงตัวแต่การแสดงตัวนั้นน่ะแต่งตัวประโคมเครื่องประดับที่ดูดีถ้าเป็นผู้ชายก็คือใส่สูทหรูใส่สูทแบรนด์นะครับตัวนี้จะให้ความรู้สึกนั้นทุกคนและยิ่งอยู่ไปเรื่อยๆความละมุนตุ้นของเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นคือตอนแรกความเผ็ดความซ่าที่คุณได้กลิ่นอ่ะคุณอาจจะรู้สึกตกใจบ้างเบาๆนะแต่ไม่ได้รู้สึกแบบตกใจจนเฮ้ยอะไรอย่างงี้นะคือ ความเผ็ดความซ่าเขาจะเริ่มละมุนละมุนแล้วก็ตีให้กลมขึ้นเรื่อยๆสำหรับหอมตัวนี้ทุกคนและการกระจายตัวคือ3บ้าน8บ้านคือได้กลิ่นอ่ะฉีดตรงเนี้ยผมจะบอกว่าผมฉีด4กลิ่นตอนนี้ใช่ไหมอยู่บนตัว ตอนนี้นะครับทุกคนตัวเนี้ยนำโด่งมาก อันนี้ผมจะบอกว่าถ้าคุณมองว่าเฮ้ยพี่ตีกันหรือเปล่าแบบพี่ดมกลิ่นผมไม่ได้ตีกันเพราะว่าผมลองทุกกลิ่นมาแล้วในแต่ละวันและประเด็นก็คือผมเคยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้ผมอัดคลิปนี้ครั้งหนึ่งแล้วแต่ผมรู้สึกมันไม่ได้ใช่ไหมผมเลยอัดใหม่เนี่ยเพราะฉะนั้น4กลิ่นเนี้ยมันอยู่บนตัวผมพร้อมกันและไปที่ยิมได้คุณรู้ไหมว่าทุกกลิ่นน่ะ ก็ยังให้ได้กลิ่นแหละถ้าเราขึ้นมาดมอย่างนี้ถ้าเราขึ้นมาดมอย่างนี้ถ้าเราขึ้นมาดมอย่างนี้แต่ตัวเนี้ยของ Souvenirs Parfum ที่ชื่อว่า Rosette Supreme Parfum ตัวนี้นะครับผมเป็นกลิ่นเดียวที่พอผ่านกาลเวลาไปประมาณ2 ชั่วโมงแล้วอะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำอย่างเงี้ย เราอยู่อย่างเงี้ย เราก็ได้กลิ่นแล้วทุกคนเป็นกลิ่นที่ทรงอานุภาพมากๆนะครับผมจะนึกถึงคนที่แบบว่าใส่สูทแต่งตัวหรูหราดูดีดูแพงถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วอยากเป็นผู้หญิงที่มีความแบบเซ็กซี่แบบมีคลาสอะ ใส่ชุดสีแดงเพลิงเข้าไปในงานอะตัวนี้จะตอบโจทย์มากครับทุกคนเป็นน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าหรูหรามีมิติเป็นน้ำหอมที่มีความลื่นล้มในทางกลิ่นเป็นน้ำหอมที่แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมือนจะไม่เข้ากันเข้ามาอยู่ด้วยกันได้แบบดูดีดูแพงและอยากให้คนไปลองมากสำหรับน้ำหอมที่ชื่อว่า Souvenirs Parfum Rosette Supreme Parfum ครับตัวนี้ถ้าคุณเป็นคนที่อยากได้น้ำหอมที่หนึ่งแหละ โอเคไปรษณีย์โทรมามันมีการรบกวนจากการโทรศัพท์เนาะซึ่งโอเคไม่เป็นไรผมจำได้แล้วครับว่าผมถึงไหนโอเคถ้าคุณอยากได้น้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งนะครับผมที่มีความหรูหราดูดีดูแพงใช้ไปออกงานได้และคุณเป็นคนที่แต่งตัวแบรนด์เนมแต่งตัวจัดเต็มและใช้ของที่แบบว่ามีราคาหน่อยใส่เสื้อหนังเอยใส่เสื้อสูทเอยอะไรเงี้ยใส่เสื้อสีแดงเพลิงเลยไปแบบออกงานกลางคืนออกงานหรูหราอะไรเงี้ยตัวนี้จะตอบโจทย์มากนะครับผมและถ้าอยากได้น้ำหอมที่มีความติดทนแบบ12 ชั่วโมงเป็นต้นไปติดทนสุดๆอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์และต้องการแสดงตัวให้ทุกคนได้กลิ่นแต่การแสดงตัวนั้นอ่ะยังมีความหรูหราอยู่ไม่ได้มีความ คือบางทีน้ำหอมที่มีความพุ่งชนมากเกินไปมันจะดูไม่แพงใช่ไหมแต่ตัวนี้มีความแพงและดูดีมากๆน้ำหอมตัวนี้จะตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมว่ามาครับเพราะว่า Souvenirs Parfum Rosette Supreme Parfum ตัวนี้ให้ความรู้สึกถึงความหรูหรามีระดับอยากได้น้ำหอมที่มีความ handmade อยากได้น้ำหอมที่มีความ niche อยากได้น้ำหอมที่มีความหรูหราจริงๆตัวนี้ตอบโจทย์ 100% อยากให้ทุกคนลองครับผมก็หวังว่าวันนี้นะครับผมทุกกลิ่นที่ผมเล่ามาจะทำให้คุณไปตัดสินใจซื้อน้ำหอมของเขาได้ผมจะบอกว่าน้ำหอมของ Souvenirs Parfum เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ยิ่งเขามีประสบการณ์ในการทำน้ำหอมมากขึ้นเท่าไหร่น้ำหอมเขาก็ยิ่งมีคุณภาพมากขึ้นเท่านั้นและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคุณอย่ามีความรู้สึกอคติกับคำว่าเป็นน้ำหอมที่ original creation ก็คือเขาเป็นคนคิดเองอะเพราะว่าผมเข้าใจผมค่อนข้างที่จะเข้าใจทุกคนว่าเวลาที่อยากได้น้ำหอมอะเราอยากจะได้น้ำหอมที่ มี inspiration มาจากน้ำหอมราคาแพงๆใช่ไหมแล้วก็มาทำให้ราคามันดีขึ้นจับต้องได้มากขึ้นอะไรเงี้ยหรือมีความใช้งานง่ายขึ้นติดทนมากขึ้นใช่ไหมแต่บางทีอ่ะกลิ่นที่เขาทำเองอ่ะผมว่าเป็นกลิ่นของคนที่มีความตั้งใจนี่คืองาน handmade นะครับทุกคนเป็นงานที่ผมว่าควรมีและก็สะสมไปด้วยซ้ำเพราะว่า เราก็ไม่รู้นะครับผมว่าน้ำหอมแบบที่เป็น handmade อย่างเงี้ยเขาจะขายไปกี่เดือนอะไรเงี้ยดังนั้นถ้าเขาออกมาแล้วผมแนะนำให้ซื้อครับ งาน handmade งาน creation ของ Souvenirs Parfum ดีทุกตัวอันนี้กล้า confirm ครับทุกคน โอเค แล้วก็ก่อนที่จากกันไปผมมีตัวหนึ่งก็คือปิ้งเป็นน้ำหอมที่ไม่มีป้ายทุกคน 23 กันยายนที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของผม แล้วเขาก็ได้ทำน้ำหอมกลิ่นนี้ขึ้นมา ซึ่งจริงแล้วอ่ะผมเคยบอกเขาว่าอยากให้เขาทำน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นแบบ กาแฟเพราะผมคนชอบกินกาแฟใช่ไหมเขาก็เลยว่าอยากให้ทำกลิ่นประมาณไหนผมก็เลยว่าอยากได้กลิ่นกาแฟที่มีความใส่ความวานิลานิดนึงและให้ความรู้สึกความเป็นกุหลาบด้วยนะครับแล้วเขาก็ create กลิ่นนี้ขึ้นมาครับเป็นกลิ่น Bankza Channel ทุกคน <laughs> แต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จดีนะหรือเปล่าวะขอดมก่อนนะครับ ทุกคน มันหอมมากเอาจริงนะ ผมว่ามันทำขายได้กลิ่นเนี้ย คือมันให้ความรู้สึกแบบ เป็นกาแฟ มีความเป็นโกโก้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นกาแฟที่ใส่ผงโกโก้ไปนิดนึงอ่ะ และมีความเป็นดอกไม้มีความเป็นกุหลาบไหม ไม่รู้อ่ะแต่มีความนวลละออมีความละมุนดีนะครับผมเป็นน้ำหอมที่เขาคิดมาให้เราก็เลยว่าแอบใช้อยู่บ้างนะครับผมเพราะว่า มันหอมดีแต่ผมว่ามันอาจจะยังไม่เสร็จดีนะครับผมว่าน่าจะต้องบ่มไว้หรือ อาจจะต้องคิดค้นสูตรเพิ่มขึ้นเพราะว่าทางแบรนด์เป็นแบรนด์ที่เขาไม่ค่อยชอบกินกาแฟเอางี้ดีกว่าเขาไม่ใช่สายกาแฟดังนั้นเขาก็จะไม่ get กลิ่นกาแฟแต่จากที่เขาทำมาอันนี้นะ ผมว่ามันไม่แย่นะ มันหอมดีนะครับผมโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน